สวัสดีพี่น้องทุกคนวันนี้มาเห็นหนา้ากับม่อนคือเก่าเนาะวันนี้จะมาอัปเดตงานรายวันวันนี้มีงานเขามาทั้งหางานเลยงานหาอาหารก็มีเขามาแล้วเด้อแต่ว่าเป็นแม่บ้านกึ่งเสิร์ฟอาหารนอนทุกคนมาฟังกันเลยว่าจะมีอยู่ไซแนงานที่หนึ่งนี่เป็นงานแม่บ้านหานอาหารบ่อนเหตุงานนี่แม่อยู่ลาดพร้าวซอยเจ็ดแยกเจาเออันนี้เป็นงานถีกินอยู่ประจํจากับนายจ้างเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทถึงหนึ่งหมื่นสามพันบาท และงานที่2เป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนร่มต้นอยู่ที่1 2 0 0 0บาทบอลเหตุงานี่แมนยูปทุมธานีข้อคนที่เคยมีประสบการณ์เคยเป็นแม่บ้านแล้วมาก่อนเนาะอย่างเ้นตองสักผาลิดผาได้อันนี้งานที่สองและงานที่3อันนี้เป็นงานผีเลี้ยงน้องโดยเฉพาะอันนี้ก็ข้อคนที่เคยมีประสบการณ์ที่เคยเป็นผีเลี้ยงน้องมาก่อนเนาะอันนี้เงินเดือนร่มต้นอยู่ที่1 3 0 0 0นถึง14,000บ่บอลเหตุงานในแมนยูลาดกระบัง ในบ้านนายจ้างมีการสามคนบอมีสัตว์เลี่ยงเหตุนาทีเบิงนอง้องอายุแปดเดือนเป็นรักถูกอย่างและงานที่สี่นี่เป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงน้องเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทถึงหนึ่งหมื่นสี่พันบาทบอนเหตุงานในแมนยูนุน่นทับบุรีในบ้านนายจ้างมีการแข่งสองคนบอมีสัตว์เลี่ยงเหตุนาทีเบิงน้องอายุเก้าเดือนเป็นรักถูกอย่างและข้อคนสีสามารถเหตุอาหารพื้นฐานได้และงานสุดท้ายเป็นงานแม่บ้านถั่วไปเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทบอนเห็ดงานในแมนยูดอนเมืองในบ้านนายจ้างันน มีสัตว์เลี้ยงเนาะลักษณะงานก็คือทำความสารบ้านทั่วไปสักฝาริดผาเดเออร์ผู้ได้ที่อยากได้งานในห,หางานนี้เขามากอ,อกใบสมัครกับทางเฮาได้เลยเนอ้อยที่จะรั้นสนีวง82ดสิงหรับหนึ่งสำหรับวันนี้จะฝากงานไว้สนีดเดอ้อมือนาะจะมาบอกงานคือเก่าสําหรับวนันนี้สบายดี